ฐานจมูกตรงนี้ถ้ามันหนาถ้าเนื้อมันหนาแปลว่ารวย ถ้าเกิดว่าหน้าตรงแล้วมันไม่เห็นรูจมูก อันนี้แปลว่าเก็บเงินเก่ง จมูกชมพู่ มีใครเจอปัญหานี้อยู่ไหมคะ จริงๆจมูกชมพู่เป็นจมูกที่โหงวเฮ้งดีนะ เขาเชื่อว่าถ้ามีเนื้อตรงนี้หนา แล้วก็มองหน้าตรงไม่เห็นรูจมูกจะเกี่ยวข้องกับการเงิน เคยได้ยินปะว่าจมูกแบบปีกใหญ่ๆอะรวย เขาเชื่อแบบนั้นจริงๆฐานจมูกตรงนี้ถ้ามันหนาถ้าเนื้อมันหนาแปลว่ารวย ถ้าเกิดว่าหน้าตรงแล้วมันไม่เห็นรูจมูกอันนี้แปลว่าเก็บเงินเก่ง ดังนั้นคนที่มีจมูกชมพู่อะอยากให้เราแบบภาคภูมิใจนะว่าอันนี้เป็นจมูกที่โหงวเฮ้งดี ทีนี้มาดูวิธีการทำให้มันดูชมพู่แต่ว่าสวยอยู่พุ่งอยู่ทำยังไงได้บ้าง นอกเหนือจากการศัลยกรรมนะคะ ก็จะมีการฉีดเพื่อทำให้สันเนี่ยมันดูชัดขึ้น ฉีดอะไรก็คือการฉีดโบนั่นเอง หลายคนอาจจะเรียกว่าการฉีดโบรัดแกน เป็นการฉีดบริเวณสันจมูกตรงนี้ค่ะ เพื่อทำให้สันมันดูชัดขึ้น แต่ถ้า ดูความโด่งจริงๆแล้วมันจะโด่งเท่าเดิมนะ เพียงแต่ว่ามันทำให้เหมือนเราไฮไลท์บริเวณดั้งอะมันก็จะดูชัดขึ้นพุ่งขึ้น อันนี้ข้อได้ที่สามารถทำได้ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการร้อยไหมบริเวณจมูก หลักการเดียวกันคือทำให้สันบริเวณนี้ค่ะ มันชัดขึ้น แล้วพอมิติของจมูกอะถ้าเกิดว่าตรงสันมันชัดขึ้น มันจะทำให้รูปหน้าโดยรวมอะปีกจมูกจะดูแคบลงเองโดยอัตโนมัติ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่เนาะ มันเหมือนเวลาเราแต่งหน้าเรื่องของแสงและเงาอะลักษณะเดียวกันเลย ถ้าอยากเปลี่ยนทรงไปเลย อันนี้ก็จะต้องอาศัยการทำศัลยกรรมนะคะ สรุปอีกรอบนะคะสำหรับคนที่มีจมูกชมพู่อยู่ อยากให้มั่นใจนะว่าจมูกเนี้ยเป็นจมูกที่โหงวเฮ้งดี แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากปรับนิดๆหน่อยๆก็สามารถใช้การฉีดโบหรือว่าการร้อยไหมจมูกร่วมด้วยได้ค่ะ